หนอช่างทำบายสี เจ้าของเป็นใครกันนี้หรือตัดไม่ตรีไม่หันมามอง หรือว่า เจ้าของกลับบ้านไปแล้ว มอส่งเสียงเจ้าเจ้า ว่าใครเขาเป็น เจ้า ของ ทำมาสวยดี สมที่เจ้าภาพเขาจอง ตอบหน่อยเถิดนาพี่น้อง เจ้าของกลับบ้านหรือยัง ถ้าแม้นยังอยู่ ขอจงมีเยื่อใย ส่งรอยยิ้มพิมพ์ใจ ให
เชิญเข้าเสียบบายสีได้เลยนะครับ
้ หมอขวัญ
เชิญเข้าเสียบบายสีได้เลยจ้ะนาคแหวกทางให้สักหน่อยหนึ่งเนาะ
มา ว่า
นาควางกลวยดอกไม้ลงแล้วไปเสียบบายสี
เอาบุญ คำจุนหมอหน่อย
เชิญพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะเสียบบายสี
สักครั้ง
เชิญเลยนะครับทำบุญกับวัดเปิดดวงปีใหม่นี้
ให้เห็น รอยยิ้มท่านบ้าง
เราจะได้โชคดีนะจ๊ะ
กลับบ้านก็ยัง ไม่ลืมสิเลย
เสียบบายสีนะครับค่อยๆทยอยไปนะจ๊ะไม่ต้องรีบ บายสีจะตั้งอยู่ที่นี่ประมาณเก้าวันนู่นเลย
ค่ะ
เอ๊บัดนี้เปิดบายสีออกมา บายนั้นแปลว่าข้าว ส่วนสีนั้นเล่าก็แปลว่ามงคลนะครับ จะนาคเสียบบายสีแล้วจะเข้าห้องน้ำห้องท่าก็ทยอยไปเข้าทีละท่านนะทีละท่านสองท่านแล้วก็กลับมานั่งที่เดิม เชิญท่านใดที่จะเสียบบายสีเรียนเชิญนะครับ
หรือว่า เจ้าของกลับบ้านไปแล้ว หมอ ส่งเสียงเจ้าเจ้า ว่าใครเขาเป็น เจ้า
ไปเสียบบายสีด้วยตัวเองนะครับบายสีบารมีนะครับ
ขอ ง ทำมาสวยดี สมที่เจ้าภาพเขาจองตอบหน่อย เถิดนะพี่น้อง เจ้าของกลับบ้านหรือยัง ถ้าแม้นยังอยู่ ขอจงมีเยื่อใย ส่งร รอยยิ้มพิมพ์ใจ ให้หมอขวัญ มาบ้าง นึกว่า เอาบุญ คำจุนหมอหน่อยสักครั้ง ให้เห็น รอยยิ้มท่านบ้างกลับบ้านก็ยัง ไม่ลืมไม่สีเล
บายสีสวยสดงดงาม ไม่รู้เป็นทีม organize ของหน่วยไหนเนาะถ้ายังไงแจ้งชื่อให้หน่อยนะจ๊ะจะได้ประกาศฝีมือให้พี่น้องเรา
สวยจังเลย
เผื่อพี่น้องเราจะได้เรียกใช้บายสีบวชลูกบวชหลานกัน
ค่ะ
แก นำเป็นบายสี ในชั้นนั้นตนในช่างงามเลิศล้นเป็นหนักนะเป็นหนักนี่จะคอนจะแข้งนิ่งจะแก่จะทำในบัวงายบัวความเนดูงามตาในจะแก่เป็นลางนว่าคลายดังหุ่นในช่างงามสมบูรณ์นักลายดังรถจะนา อายุรุนราวอย่างข้าวสิบหกแล้วก็ผมมาดำแล้วก็คิ้วดกกะละแลนดูงามนะตั้งอ่างเออช่างหยดนั้นย้อยกระดังกับพลอยมุกนาเมื่อแรกพระสังมาเนได้พบนางกะลันช่างทำเอียงอายกะนอว่าชายหากนิดกะลอนทำที่บอกเหตุจันลักกาบพระสังลูกนอกเป็นงอกข้างในมันบอเสียจังใครหนอใครช่างมาประดับหนอประดา
ว่าชั้นที่สองก็ล้วนแต่ของวิเศษประดับด้วยเพชร อันมีค่าก็แลดูปลอยลูกวาวพระมันเชิงเขาในตาจะแกะเป็นมาก็เมื่อพารถขึ้นโซ
นิวัชานที่ตามกแลดูงามละยับใครที่ยังไม่ได้เสียบบารเสียบใบสีเปิดบารมีเปิดดวงตัวเองเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ เอาชานที่สามก็แลดูงามละยับเอารายทองแล้วก็ไปประดับเนมันเกลือวันละแกแหวนเงินนันทองก็ล้วนแต่ของสำคัญเนาะจะแก่เป็นชาตินางมโนรา
ว่าเจ็ดนานงว่าทรงกรีดทางหอโฟนมาในกลางพระเมฆาละมาดาสั่งนักละไม่ให้จากเมืองฟ้าหอนี้แม่มา มาพบพรานราย
เอา ชานที่สี่เอดูดีน่าดูจะแกะเป็นมะแลงผู้ ตอมดอกไม้เสียงดังเองเองเนว่ากลิ่นเคล้าบางหยอกบางยาว ที่ดอกใหญ่ จะแกะเป็นร่างคล้ายดังพระรามละแบกซ้อนเดินตามเนที่เมียหายมาพบที่เฟกเป็นเอกโหราที่ทศกัณฐ์ขับมาก็เลยมานั่งร้องไห้ก็มีทั้งดอกทั้งดวงนะเป็นพวง เป็นพวงสวายนะประดับและกันเขาไว้ แต่ครบครัน
หมดชั้นสี่ วันนี้นะหรือต่อไปนะก็คือ ชั้นนะที่ห้าชั้นหกชั้นเจ็ดเนี่ยนั่นก็ตามมาเปรียบเหมือนน้อยหนาชนิดจะแตกระนาว
ละที่ยอดบายสีมีข้าวกับไข่ละแต่ว่าข้างในดูสิงามตาเขาแกะบายสีในวันนี้แล้วนะ สวยจนเหมาะตา หมอ เธอ ชม ต่อไปนี้ นะครับเปิดบายสีแล้วทุกท่านก็ได้เสียบบายสีแล้ว
ค่ะ
นะครับเปิดบุญเปิดบารมี
จ้า
กรรมการจ๋าเดี๋ยวช่วย เอาสตังค์ตรงนี้ นับให้หน่อยนะจ๊ะ
จ้า
ว่าได้ยอดเท่าไหร่เนาะเขาเสียบแล้ว
เก็บ เก็บได้เลย
เก็บได้เลยจ้ะแล้วนับยอดมาให้หน่อย
จ้า
คนที่เข้ามาทำบุญเขาจะได้ชื่นใจเผื่อจะมีเลขไปเสี่ยงทาย
แหมดูซิว่ารอบสองจะเบาลงไหม
รอบสองจะเบาลงไหม
จ้า
อ่ะเดี๋ยวเวียนเทียนกันนะครับคาถาเวียนเทียนภาวนาสั้นๆว่าชัยยะนะครับสามรอบด้วยกันวันนี้
จ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะนั่งด้านหลังลูกถูกต้องแล้วเวลาเวียนเทียนเราจะส่งให้แค่คนซ้ายมือนะแม่นะเราไม่ต้องส่งแว่นเทียนไปด้านหลังนะคะคนด้านหลังเกาะคนข้างหน้าเอาเนาะเวียนให้เป็นแนวเดียวนะคะแถวเดียวเนาะอ้อมแบบนี้นะคะอ่ะตรงนี้เอาให้ให้จดกันนะเอาให้จดกันคุณคุณแม่ขยับเข้ามานั่งตรงพี่ตากล้องหน่อยนะคะ เอาให้จบกันนะอ่ะ คุณพ่อคุณแม่นั่งด้านหลังลูกชายนะจ๊ะถูกต้องแล้ว แล้วก็เวลาเวียนเทียนก็คนข้างหลังก็จับคนข้างหน้าไว้นะคะเราไม่ส่งแว่นเทียนย้อนกลับไปนะแม่นะเดี๋ยวมันไม่ดีเนาะเอาแค่แถวด้านหน้านะคะ ภาวนาว่าชัยยังจงชนะเหล่าหมู่มารแคล้วคลาดจากภัยพานให้สุขสันต์ทั้งกายใจ แสงเที ยนที่เวียนวนจงช่วยดลพ้นโพยภัย อย่ามีอันตรายมากรำไกลไกลหมู่มานใครใกล้พัดลมปิดพัดลมให้หน่อยนะจ๊ะ